นายอำเภอเกาะสมุยเปิดการแข่งขันกรีฑาอนุบาล นักเรียน นักศึกษาประชาชนเกาะสมุย ประจำปี 2568 เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2568 ภายในสนามกีฬานานาชาติเทศบาลนครเกาะสมุย อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายอมรชุมช่วย นายอำเภอเกาะสมุย นายอดุลระลึกมูล ผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาเกาะสมุย นายอำนาจโชติช่วง นางสาวสุพิญญาศรีทองกุล รองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย นายทิติพันธ์จันทอง ประธานสภาเทศบาลนครเกาะสมุย นายประกรณ์การจนะโอภาส อดีตรองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลนครเกาะสมุย นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกรีฑาอนุบาล นักเรียน นักศึกษาประชาชนเกาะสมุย ประจำปี 2568 การจัดการแข่งขันกรีฑาอนุบาล นักเรียน นักศึกษาประชาชนเกาะสมุย ประจำปี 2568 ในครั้งนี้ จัดให้มีขบวนพาเหรดจากโรงเรียนต่างๆจำนวน 19 ขบวน ซึ่งแต่ละขบวนได้ถูกออกแบบอย่างสวยงาม และมีความหมายด้วยสีสันที่สดใส สำหรับการแข่งขันกรีฑาอนุบาลของเทศบาลนครเกาะสมุย ได้จัดให้มีการแข่งขันประเภทลู่และประเภทลาน ซึ่งแบ่งกีฬาแต่ละประเภทตั้งแต่อายุ 5 ปี 6 ปี 8 ปี 10 ปี 12 ปี 14 ปี 16 ปี และ 18 ปี รวมไปถึงประชาชนทั่วไป โดยจัดการแข่งขันขึ้นระหว่างวันที่ 21 จนถึงวันที่ 25 กรกฎาคม 2568 สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขัน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียน เยาวชน และประชาชนในอำเภอเกาะสมุย รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ รักการออกกำลังกาย มีความสมบูรณ์ทั้งร่างกาย อารมณ์ จิตใจ และห่างไกลจากยาเสพติด กีฬาอนุบาลถือว่าเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้มีความสมบูรณ์ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ช่วยฝึกฝนให้เยาวชนมีความอดทน เข้มแข็ง กล้าหาญ มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย สร้างสุขภาพอนามัยที่แข็งแรง อีกทั้งก่อให้เกิดความรัก ความสามัคคีในหมู่คณะ ซึ่งเด็กและเยาวชนต้องได้รับการปลูกฝังและฝึกฝนตั้งแต่เยาว์วัย เมื่อเติบโตไปจะเป็นกำลังสำคัญในการสร้างสรรค์ประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้า สมกับคำกล่าวที่ว่า กีฬาสร้างคน คนสร้างชาติ สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน